ปี สิบหก ดาว สามหมื่นเก้าพัน ผ่อน หมื่นสี่พัน มาแล้วค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ ปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน Toyota commuter นะคะ ได้สเกิร์ตชุดแต่งไปเลยรอบคัน รวมไปถึงล้อแม็กนะคะ เราก็ใส่มาให้แล้วครอบกระจกมองข้างครอบมือเปิดนะคะ ใส่มาให้แล้วค่ะ กระจกงวงช้างก็ใส่มาให้นะคะ และคันนี้แต่ง วี ไอ พี มาให้แล้วด้วยค่ะ กับหลังคาแบบนี้เลยนะคะ หลังคา วี ไอ พี สวยๆ แบบนี้พร้อมกับ แอร์ไมโครบัส ค่ะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้ได้ทีวีขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ จอสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะ ม่านและฟิล์มนะคะ ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้นะคะยังได้จอ Android นะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วทัชสกรีนได้นะคะ จะดูหนังฟังเพลงนะคะ สามารถในนี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่เชื่อมอินเทอร์เน็ตนะ และยังได้จอสไลด์ไฟฟ้านะคะ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ใหญ่ดูกันได้ทั้งคันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับตู้ซับนะคะ ขนาด สิบ นิ้วค่ะ คู่หนึ่งไปเลยราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์เริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เจ็ดสิบสอง งวด หรือว่า หก ปี พี่ๆคนไหนที่สนใจ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ